สบายดีพี่น้องตอนนี้กะกาลังสีมุ่งหน้าไปหัวภูนาไก่ตอนนี้กะอ,อยู่ที่ประตูนำ้ำประตูนำ้ำเทนสองกะวันนี้ก็ไปกับน,น้องทรายเป็นเจ้าที่ให้เฟินพาไปเลาะได้หมดนี้สบายดีสบายดีพา,าไปเลาะอันบนงามๆเลยเนาะวันนี้เนาะทางยากสบายก,ส,ายกสิ สวยงามไปเนาะเผื่อวิวที่สวยงามเนาะ <c oughs> มื่อนี้ให้น้องชายเป็นพาเลาะสบายดีพี่น้องทักทายสบายดีขอแม่พี่น้องเมื่อสุขคุณฉะนั้นการเมือนี้ไอ้ิได้เดินทางขึ้นไปหัวผูน้าก่ายเรียกว่าเรียกว,ว่าเมืองน้าก่ายก็ให้น้องชายเป็นพาไปทุกคนพื้นที่กระ,ะเทิรนว่าเนาะมาฮ่อนแขวงขมวดแล้วก็ต้องขึ้นไปน้าก่ายให้ได้เพราะว่ามัน งามน้องชมพเนาะเนื่อยแล้วเส้นทางการเดินทางมันยากลำบากน้องบ่แม่นแล้วได้ยินแต่ข่าวว่าพังว่าขึ้นไปน้ำมันสีอ้อมตามหน้าผาแล้วก็สชิมีเฮมีปอย่างเส้นทางมันก็คดเคี้ยวมันลำบากกลับมาหนี้สิเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนพื่น้องได้เบิ่งน,น,น้อกันเนาะ รง,รงงานผัดไทยเนาะ ตอดพักรถก่อนโอ้โหดเนาะมันส um SO oh ั้นสั้นแล้วก็โค้งเบวันนี้เป็นหน้าผาใครแต่บอลนี้เขาเห็นบอลกันมันโค้งไงเลยบอลกันแต่ว่าที่ผ่านมาน่ะบอมีเลยบอลกันเห็นผู้ลูกนั่นเลยออืมันนี้เป็นชนกล้วยปะขึ้นไปยังใกล้ปะอยูนี้กระบอกไก่กันเลยอิงประมาณ 2> 2กิโลหอนประมาณ2กิโลห้อนหอนหอน,นไม่แหงเนาะพอพอ,อ,อรถจักนึง้วก็บุกเตอว์ออางมันชันแล้วกัมันโคง้งรถจกักรนี่ใช้ได้แต่เลนะ็กองเนาะเล็กสามเล็กสี่นี่ไปไม่ได้เลย กินนผัดผ่อนรถก่อนบืนมาจนเวียนไงเอาของไอเอานะก็ได้สปอนเซอร์มีบ่ใค้สปอนเซอร์นะเจ้าอันยังก็ได้โอเคมาแหวนก่อนก่อนนีะ แต่พักฟันพันกฟันลดราคากินกน้ำกินในน้องามเป็นเขื่อนเนาะเป็นชันเขื่อนใช่ไหม ลนี่บ่เงี้ยยโอ้ดว่าอยู่น้ำบ่แม่เนะ<อ>าะเข้าเห็ดบนท่องเที่ยวบ่นี่แหละน้ำแห้งแล้วเดี๋ยวนี้ต<อ>ะกอนน้ำมันขึ้นมันเต็มมาเลยแถวนี่ยโอ้ตะกี้นะ่ะน้ำขึ้นแล้วขี้ได้บ่อันนี้บนเขาหาปลา,าเลยเนาะหาเหงื่อไง<อ>ก็กมีเหื่อมาจอดอยู่บนนี้แต่แต่ละเที่ยวเหื่อมันตรงมาจอดอยู่นี่ นหนอกับวันนี้ได้น้องชายพามาเที่ยวเบาเมฆพามาเที่ยววันนี้เ <millions S 2> ที่ยวเมืองนากายก่อนชิลับเพราะว่าเมื่มอเดินทาง,ทางกลับแล้ววันวนี้กันน้องอาสาพาไอเที่ยวไปนะไปเบิ่งเลยชวนน้องชิภาพไปใช่นั่นกะไปกลาเป็นหมูเบากางบังเบากังมาสุดก่อนเลยแกเพื่อนแรกพาไปไปเที่ยวไปเ,ไปเไปบิงบ่งวันนั้นวันนี้ การนี้ก็เป็นวอนหาปลาเขาเนาะก็มีอยูบ่บุปลาท่านนี้มีมีอยู่บางคนไปใส่มองอย่างาได้เดินทางออกไปกไกด์<อ>ข้ามหน่วยพวงอันนี้มันเป็นท่าเฮือกเขาเนาะอืมคือชิม,มอนเนาะเขไปน้ำเขาเด้เขาไปน้ำาก็ได้ปะเนาเขาไปน้ำเขาก็ได้ปะโบได้นอกจากว่าคนหูจักมาถึงไปน้ำได้โอ้อเป็นห้างกินดืดึงมาเบิง้งมาเบาิ้งทำมาสะอาด ขอดีของเมืองหน้ากายเคยมาครั้งแรกเมืองนี้สิตั้งอยู่จอมภูอีกท่หนึ่งแล้วกัมีภูอ้อมอีกท่หนึงคว่คักหาเบิกยากง่ายๆญ่เป็นเงาไม้นะจะเปนให้บโบฮานและเพิ่นอนุรักษ์ไว้เบิกเก่าแล้วน่าน่าจะไปบ่ได้แหละแต่เป็นเงาเก่า ก่าวสมัยโบราณอะไรเพิ่นน่าจะมาอนุรักษ์ไว้ก็น่าจะไปบ่ได้น่าจะปลดประจำการแล้วแหละมือนจะภาพเข้าได้บ่บ่ได้จะเป็นวัดท่องเที่ยวมื้อนี้กทสิไปจักสองสามบ่อนฉันสิไปรา้กาติดตามเบิ่งเพื่อนกันเนาะให้น้องพาไปอาจจะพาพ่อแม่พี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะมาเบิ่งบรรยากาศอยู่แขวงคขมวน เดี๋ยวมื่ออื่นกันจะได้มุ่งหน้าเดินทางไปแขวงสวรรค์เขนติดตามเมืองน้ำกันตอนน้ำขึ้นทางหมดท่านโอ้ตอนน้ำขึ้นนงงามน้ำจะเต็มจนฮอตพี่เลยก็เปรียบเมือนทะเลเหละทะเลน้อยของเมืองลาวเหละเขื่อนเพราะว่ามันตอนฤดูนี่มันจะเป็นช่วงน้ําแห้งเนาะปีนี้ฝนฝน,นบุรีฝนบุลายภูอ้อมมาเลยจียู่ทางกางเนาะ คนกับอายุเนาะเมืองนากานะกรในก็เบื้องกูสูงส,สันผู้เพียงนาการผู้เพียงนาการบัดเคลื่อนด้วยใช่ไหมอ๋อเคลื่อนกระตัวอันสันกระตัวเมืองนาการนี่เลยเขาใส่ออันนี้คือสันเคลื่อนูดินเนาะอันนี้เขาจะเจาะอุโมงคลอดลอดกระตัวหน่วยผู้นี่ลงไปใส่เคลือ่อนมันใส่เลยอันคืออันนี้เป็นสันเคลื่อนแล้วเขาเจาะอุโมองคลอดนี่ไปแม่แหละแล้วกบ้บบอน อันเกี่ยวับปัญไฟเนี่ยคือมือเรื่องจักปันไฟจั๊กปันไฟเจ้าพุ่นนี่แเลยน้ำใส่น้ำตัวนี้ลอดลงไปใส่แนวนั่นแนวนั่นได้พี่นแนวนั้นได้คิดที่แรกพวกคุงคิดว่ามันจะเป็นเขื่อนแบบว่าเขื่อนแล้วมีอันกั้นน้ำเนวแบบเขื่อนกั้นน้ำแล้วก็มีหม้อปันไฟไงแล้วความจริงนะคืออันนี้คือเป็นเขื่อนแล้วก็เขาเจาะอุโมงค์รอดทำไปลอดหน่วยผู้ไปแล้วก็ไปออกแซ่บอลนะเครื่องปันไฟที่เขากายมา <c oughs> เป็นแนวนั้นเนาะปลานี่ลายแท่นี่เนาะลายไปแล้วออกไปหาปลาวิธีชีวิตของชาวบ้านนี่พีก่ก็หลักๆก็คือหาปา่าเพราะว่าอยู่นี่เป็นเขื่อนในป่าล้ายปา่าโตห้าโลสิบโลกมม็มีเห่นบ่ ตัวนะชิบโลก็มีบ่ส<อ>ูงสุดเขาเคยได้จากตัวไงใช่ไหมขั้นว่าปลาครึ่งกับเป็นแ้วปลายโลกับมีปลาในนี่ปลาในในส่วนลายมันจะเขาจะได้ตัวใหญ่ตัวสิบห้าโลเลยว่ะสิบหกโลขึ้นไปปลาในปลานินขั้นลายแต่เท่าปลานินอยู่นี่ลายก็มู่จากโลตัวหนึ่งตัวยงใหญ่ชุดๆเลยกัว่าโอ้เป็นฮดแ้าโลคนดโด มันเกิดเทินซองนั่นมันจะลายปีแล้วเพราะว่าเขาเอามาปล่อยดิใช่ไหเขตอนุรักษ์ของเขาละเขาจะอนุรักษ์ไว้เลยบ่ห้หาเลยแต่มันก็ต้องออกมาเนาะ,ออนละปลาเขียนน้ำก็ต้องออกมาออกมาเออกมาแถวนอกนอกเขตอนุรักษ์กันชาวบ้านเขาก็ไปหายหจับมาขายเพื่อเลี้ยงครอบครัวเนาะปลาเป็นลักได้เมืองนาการนังเบิ่งวิว <laughs> บรรยากาศสิดยอด้วยน้องว่าทางดอนนะน,น,นะคือฝนไะฝนตกเนะี่ยจะไหนกันมา,าพี่แหละฟูลูกนะครับเบิ่งคือใกล้แต่บระเทศใกล้ได้จากระยะทางจะนี่ไปฟูนิดมีอยู่สิบกิโลประมาณนั่นพ่นแหละไก่ฟูน้อยง่ายากำลังฟักพรอ มวิวก่อนบอนนี้เขานั่งปุบเราจะนั่งไปเห็นวิวมาเลยนำเทินครับกะบนนัลนี้พอเสมอเ็หยทงแรกก็ชีลงพูเนะาะว่าขึ้นมาเนี่ยว่าโหดแล้วเสียวแล้วลงไปนี่แห่งที่เสียวบ่แม่เลยแห้งยากมาพอมันระยะทางมันเป็นสั้นลงไหมหรือ,รอคโค้งถ้าว่าลงไปขาลงไปนี่เบรกรถบอดีนี่แห่งอันตรายเลยเ <c oughs> บรกรถบอดีนี่ <c oughs> บอเอาสญญายานเลย <คน S 1> พี่น้องฝนตกลงไปใน<อ>ทางมันจะมืนจะอันตรายที่สุดพี่น,อน้องจะไหนพากันลุยเขาลงไปสีเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนำ้ำก่อนกลับบ้านเทวามือนี้ให้น้องชายพาเลาะเต็มทีเมื่อเอินกะเดินทางกับสมุทรเขตไปพี่น้องเดินทางลงภูอันนี้พอดีฝนตกหลัดหนาเลย บม่หมื้นที่เราไปสบายใช่ไหมสบายโยกสบายโยคถอยขี่เด้อมันมืน่นจะจะลดลม คาขึ้นเร,ปราปยนนค่าลงให้ปตายานกล่าป <c oughs> ่าหนาวผาเฮ้ยงามแล้วและวาวเฮ้าเวยมีครอะขึ้นชิ อันนี้เนาะเคลื่อนว่ะเคลื่อนเคลื่อนสองเนาะเงินเงนไฟเงินไฟเงินบันไฟอ่าจะมาเห็นครั้งแรกเข่าไปเส็ดจบดีเนาะเส้นทางเป็นอะไรพี่น้องเส้นทางกันในทางวันนี้ที่ว่าโหดข้าขึ้น ค่าขึ้นทว่านั่นแล้วมาเจอค่าลงเนาะมามีบอลฟิลิปขนานอย่างพอดีถ้ามาฝนตกทางสั้นแต่ว่าคุ้มค่ากับการไปเลยมันมีกาในบอลนี่พาไปเลาะจนฮอดหัวพูนากายกับโบเคยมาครั้งแรกที่เคยมาหัวพูนากายกาว่าไกลบอกกับโบไกลแต่ว่าเส้นทางการเดินทางมันขึ้นไปปลายภูมันยากคันบอลสำนานทางมันมีคนพื้นที่นี่ไปไม่ได้แล้วเนาะ คนคนคือบริจาคทางเนี่ยตอนขึ้นนี่บรปบายนายขาลงเนี่ยมันชันเลยมันขดเขียวอันตรายพี่น้องไอ้แต่ว่าคุ้มขากับการไปคักเป็นเขื่อนอันนั้เป็นเขื่อนเทินสองอะไรกันแต่เนี่เป็นเฮี้นเฮี้นเป็นปันไพ่เงินจักปันไพ่และส่วนอยู่ในี่เป็นชันเขื่อนถือว่าคักพี่น้องคุ้มขาเป็นอีกบอลหนึ่งเป็นบอลท่องเที่ยวเอาพี่น้องการคลิปนี้ก็เชิญได้ขอลาไปก่อนเชิญได้จบคลิปเพื่อน้เนาะคลิปหน้า พอกันใหม่พี่น้องต้องขอขอบคุณขอบใจพ่อยพี่น้องทุกทุกคนที่คอยติดตามมากระชับชมทางสังคมบารามาตลอดแหละที่สําคัญก็ต้องขอขอบคุณหลายๆพี่น้องที่บอขามโฆษณาเรับก็ต้องขอขอบใจน้องสายเนาะที่พาอ้ายไปเลาะมาเลยคิดน้าพอกันไหมพี่น้องสวัสดีบ๊ายบาย